อืม อันนี้เป็นเตา ที่เราสามารถเก็บน้ำส้มควันไม้ได้ด้วย แล้วก็ เอ่อ ไร้ควันครับ เป็นเตา เตาหุงถ่าน มาดูส่วนประกอบอ่ะเอามาดูด้านหน้า ข้างล่างเนี่ยเป็นที่จุดนะครับ ใช้เหล็กหนาตัวในประมาณ สามจุดหก แล้วผนังด้านนอกนี่เดี๋ยวเราหุ้มฉนวน ตัวนี้เป็นเหมือนเปลือกหม้อข้าวนะ นี่ด้านหน้าเตาเนาะ ส่วนด้านหลังเตาด้านนี้ ทำท่อออก ท่อออกมา เรามาควบแน่น หรือไม่ควบแน่นก็ได้นะ พูดถึงกันเนาะ พอเอาเผาทิ้งอ่ะ อันนี้ อันนี้ของ ของ ของท่อเสียก้นเตา ส่วน ของ ในเตาก็มีฝาปิดต่างหาก มาร์กอยู่ไหน เกือบโดน แน่นๆหน่อย มาร์กตรงนี้ของนี่ และตรงนี้เราก็เจาะท่อ เจาะท่อออกไปต่างหาก หลังจากเจาะท่อแล้ว เราก็เอาฝาตัวนี้มาปิด เพื่อให้ห้อง ห้องข้างนอก มันเป็นห้องปิด ส่วนรูตรงนี้ก็เป็นของ เอ่อ น้ำส้มควันไม้เราจะไปเก็บเป็นก๊าซไปควบแน่น ควบแน่นเสร็จปุ๊บก็กลับมาฉีดเข้าที่ ห้องตูดเตา ประมาณนี้แหละครับอาจารย์ อ่ะ พีเตอร์ส่งให้แกดู